สวัสดีครับ ช่อง Souls Lover นะครับ ถ้าคุณชอบเกม Souls เราคือเพื่อนกันนะครับ บทสรุป 100% ของเกม Bloodborne นะครับ แล้วก็แนวทางเก็บถ้วย Platinum Trophy นะครับ ตอนนี้ถึง EP ที่ 17 แล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงของการลง dungeon เพื่อจะเก็บ Beast Claw นะครับ เพื่อจะเอาถ้วยอาวุธครบนะครับ แล้วก็ถ้วย Queen ยานำนะครับ อันนี้เพิ่งผ่านดันที่ 2 ไปนะครับ จากคราวที่แล้วนะครับ Central Pthumeru เดี๋ยววันนี้จะไปลุยด่านดัน Lower Pthumeru นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นก็กลับไปเตรียมตัวที่ Hunter Dream กันนิดนึงนะครับ ผมจะพาลงดันทั้งหมด 7 ดันนะครับ ก็คือเอาเฉพาะดันที่จำเป็นในการเก็บ Platinum นะครับ ส่วนดันนอกเหนือจากนั้นก็ถ้าเพื่อนๆอยากเล่นก็สร้างแล้วก็ไปเล่นได้นะครับ ผมจะไม่พาลงหมดทุกดันนะครับ ไม่งั้นมันจะเยอะเกินไป ก็ลงดันมันค่อนข้างน่าเบื่อด้วยนะครับเพราะด่านมันก็ซ้ำๆกันนะครับ เนื้อเรื่องก็ไม่ค่อยมีอะไร อันนี้ผมจะซื้อตะเกียงไว้นิดนึง คราวก่อนไม่ได้ซื้อ เป็นตะเกียงห้อยเอวนะครับ ทำให้เพิ่มแสงสว่างขึ้นมาสักนิดนึงนะครับ กดใช้เลย อยู่ในดันเจียนมันมืด
Gammon awaits. Go. Very well, let me.
เลเวลช่วงนี้ผมก็จะใส่ Vitality นะครับ เพราะว่า
Farewell, good hunter.
เดี๋ยวตอนลงดันลดเลือดแล้วเลือดเราน้อยมากนะครับ ก็จะพยายามอัพเลือดสูงๆไว้ก่อน กดสร้างดันที่ 3 นะครับ Lower Pthumeru พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับสำหรับ Lower Pthumeru ก็เป็นดันระดับ Depth 3 นะครับ ก็จะมีความยากขึ้นกว่า 2 ดันก่อนหน้านี้อีกนิดนึงนะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรมาก ของจริงมันจะไปอยู่ในดันลดเลือด ตะเกียง แล้วก็ก่อนจะไปห้องข้างหน้านะครับ ตรงนี้ยังมีห้องไปเอาวัตถุดิบอยู่ เข้ามาในห้องนี้ก่อนนะครับ มีแมงมุมมาต้อนรับเรา เดี๋ยวเราจะไปลงมาจากทางอื่นนะครับ แล้วกลับมาขึ้นบันไดฝั่งนี้ จะขึ้นบันไดมาจากข้างล่าง อันนี้มาตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือกับดัก ถ้าเหยียบไอ้ฝาท่อทมอนี้นะครับ ไอ้กับดักเมื่อกี้จะทำงานนะ เป็นธนูยิงใส่เรา มาห้องนี้ ของ จัดการตัวนี้ ซุ่มอยู่ ปรับของด้วย ข้างหน้าจะมีไอ้ผีถุง เดี๋ยวห้องนี้ค่อยมาทีหลังนะครับ จะไปห้องข้างหน้านี้ก่อน เวลาเดินก็มองซ้ายมองขวานะครับ เผื่อมีอะไรให้เก็บ จะเจอศัตรูตัวใหม่ ถ้าโดนมันฟันนี่ฟันแรงมากนะครับไอ้ตัวนี้ นี่ก็จะมี Ritual Plat อีกแล้ว Ritual Blood ไม่ใช่ Ritual Plat เรียกชื่อผิด กลับไปห้องเดิมเมื่อกี้นะครับ จัดการไอ้สองตัวนี้ ของตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้จะมีซ่อนอยู่ตัวหนึ่ง ก็จะมีโคบลัดอยู่ตรงนี้ ไอ้เวลาเห็นไอ้ควันๆอย่างนี้นะครับ เราทุบอันนี้ได้ควันมันจะหายไป จะได้มองเห็นชัดๆหน่อย แล้วก็ลงตรงนี้เลยครับ ห้องนี้ไม่มีอะไรนะครับ จะมีห้องถัดไป ส่วนห้องนี้จะมีไอเทมอยู่ ก็จะมีไอ้ผีถุงตัวหนึ่ง ไดโบเปปเปอร์ นี่ก็ไม่มีอะไร มีแต่ เนี่ย ถ้าเราทุบไอ้ ไข่อันนี้ครับ มันก็จะ ควันจะหายไป จะมองชัดขึ้น หมดแล้วนะครับ สำหรับแอเรียนี้ นี่ก็ขึ้นมาตรงที่ผมบอกเมื่อกี้ ตรงทางที่เราเข้ามา เดี๋ยวกลับออกไปแล้วก็เข้าเส้นทางหลักนะครับ จุดตะเกียง ข้างหน้านี่คือกับดักนะครับ เห็นไหมฝาท่อกทม นี่ครับ เหยียบแล้วจะยิงธนูใส่เรา3ดอกครับ คือโดน3ดอกนี่ทีเดียวครับตาย ไอ้ม่วงๆข้างล่างห้องบอสนะครับ มาทางนี้ก่อน เฮ้ย ไปไหนเรา เก็บของชิ้นนี้แล้วก็ ไอ้ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ ไม่ต้องลงไป เนี่ยมันจะมีไอ้แมงมุมนี่มารีบหนีไป นี่ก็มีกับดัก แต่ว่าไม่โดน โอ้ย จัดการตัวนี้ให้เร็วที่สุด แมงมุมแดงนี่ตีแรงมากครับ ก็ตรงนี้ระวังไอ้ตัวยิงปืน ยิงแรงมากครับ โอ้ โอ้ เฮ้ย เดี๋ยว กับคัทเอาท์ วันนี้ห้องบอสเปิดแล้วนะครับ กลับขึ้นมา มาที่ห้องเมื่อกี้ จัดการในนี่ด้วย นี่ครับ จะมีฝาท่อกทมอยู่ แถวตรงนี้ ไหนวะ ช่างมันเถอะ ตรงนี้จะมีแมงมุมเพียบเลยนะครับ ระวัง โอ้ยโอ้ยโอ้ย หมดยัง จะไม่สู้ก็ได้ หมดแล้วนะครับ มาตรงนี้ ตอนนี้ก็เคลียร์หมดแล้วนะครับ เหลือแต่ห้องบอส ก็ลงมาเลย บอสก็เป็น พี่อ้วน3คนก็ไม่ได้ยากอะไรครับ จัดมันเลย แฮร์รี่ไม่ยากครับ ตายแล้วหนึ่งตัว โอ้ ผมจะแพรรี่ไหมครับ แพรรี่ไม่ยาก โอ้ โดนในตัวนั้นยิง ตายละหนึ่งตัว ตัวนี้ก็ไม่ยากละ อ่ะ ครับ ง่ายๆครับ โอเค จบ layer 1 ไป layer 2ต่อ ลงลิฟต์ layer 2 สองฝั่งไม่มีอะไรนะครับเมื่อกี้ ลงนี่นะครับ แล้วก็ประตูนี้ยังเปิดไม่ได้นะครับ ต้องไปเปิดจากทาง มาฝั่งนี้ก่อนจัดการตัวนี้ มันจะมีพวกข้างบนอยู่นะครับ ถ้ามันทำให้มันลงมาได้ก็ดี เวลาขึ้นข้างบน จะได้ไม่เหนื่อย แต่อันนี้มันไม่ยอมลงมานะครับ ก็มาในนี้ จะเจอหนูตัวหนึ่ง อย่าเพิ่งรีบกระโดดไป ก็เตรียม Molotov cocktail ครับ ที่ไม่ให้ไปเพราะว่ามันมีตัวนี้ดักเราอยู่ โยนไปเลย2ลูก เอ drop Shining Coin ด้วย บันไดนี้เดี๋ยวค่อยมาขึ้นทีหลังนะครับ ไปทางนี้ก่อน ไปทางข้างหน้านี้ก่อน อันนี้จะเป็นห้องที่มีหนูเยอะๆ แล้วก็มีไอเทมนิดหน่อย เก็บของก่อนก็ได้ ใจเย็น โอ้ย เกือบตายเพราะหนู ดูศพหนูดีๆนะครับ บางทีมันก็ drop ไอ้ทมมัด นี่ แล้วก็กลับไปขึ้นบันไดเมื่อกี้ครับ บันไดนี้ ขึ้นมาปุ๊บจะมี2ทางนะครับ คือทางสะพานกับ ทางด้านนี้มาด้านนี้ก่อน ระวังหมา ห้องนี้ไม่มีศัตรู มีแต่ควันแกล้งเราให้กลัวนะครับ แต่จะมีทาง กำแพงลับอยู่ข้างหน้า ข้างในก็จะมีหีบสมบัติหีบหนึ่งนะครับ แล้วก็มีตัว แจกแร่4ตัว แต่ว่าเราไม่สามารถ เก็บทั้ง4ตัวได้ครับ ยังไงก็เก็บไม่ทัน ได้เต็มที่ก็3ตัว นี่นะครับ มันจะมี4ตัว ยังไงได้เต็มที่ก็3ตัวครับ ไม่ทันครับ ไม่ทัน <laughs> แต่เมื่อกี้เกือบทันนะ ใครอยากจะเก็บอีกตัวให้หมดก็กดออกแล้วเข้าใหม่นะครับ ก็กลับขึ้นไปครับ ไปทางสะพานเมื่อกี้ มีพวกนี้อยู่เพียบเลย พวกนี้ต้องระวังมัน ฟันเราล่วงลงไปนะครับ ในนี้จะมีพี่ยักษ์ พี่ยักษ์ใช้ดาบ แบบ ไม่ใช่ดาบเป็นเหล็กแบบ เหล็กจี่ไฟ อันนี้จะเปิดประตูห้องบอสแล้วนะครับ ห้องนี้บางทีมันก็มีตัวแมงมุมแต่มันไม่ลงมาไม่รู้ทำไม แล้วก็มาตรงนี้นะครับ ลงตรงนี้เลย มารูนี้ ไม่ใช่ครับ อันนี้รูเดิม มารูนี้ครับ ไอประตูนี้คือต้องผมจะพาไปเปิดมาจากอีกทางนะครับ ตอนนี้ประตูห้องบอสเปิดแล้ว ถ้าตรงไปข้างหน้าก็คือห้องบอสเลยนะครับ แต่ว่าจะมี อุปกรณ์สำคัญอยู่ในนี้ มีที่สร้าง Arcane Haste ด้วย ไม่ drop ขวดเลือดให้บ้างเลย ขวดเลือดเริ่มเหลือน้อย เข้ามาในนี้นะครับ ไอตัวนี้เวลาฆ่าเสร็จรีบออกมาครับ มันจะติดพิษ คราวนี้เราขึ้นข้างบนก่อนนะครับ คราวก่อนเราไปข้างล่างก่อน เพราะว่ามีเหตุผลอยู่ คือเราต้องมาเก็บไอ้พวก อุ้ย เราต้องมาเก็บไอ้พวกยิงปืนใหญ่ข้างบนก่อนครับ ไม่งั้นมันจะยิงปืนใหญ่ใส่เรา ขึ้นมาชั้นนี้ก็จะมีสองทาง ทางนี้ กับทางที่มีบันได ให้ไปทางที่มีบันไดขึ้นไปข้างบนก่อน ก็คือทางนี้ จะมีพี่ผีถุงอยู่ ด้านข้างนี้ไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่ามีอยู่ซอกนี้ แต่ฝั่งด้านข้างฝั่งนี้ไม่มีอะไร อู้ ปรับคันโยกตรงนี้นะครับให้สะพานนี้มันพับลงมา คือถ้าเราไปข้างล่างก่อนจะโดนไอเนี่ยครับไอตัวเนี้ยมันยิงปืนใหญ่ใส่ ก็พลังแอตแทกมันเลย มันจะยิงปืนใหญ่ลงไปข้างล่าง แล้วก็ จะบาดเจ็บแบบหนักมาก ปืนใหญ่นี่ยิงใส่ศัตรูได้ด้วยนะครับ มีทั้งตัวขว้างระเบิด ไอ้ฝั่งนี้ก็ขว้างระเบิดครับอีกฝั่งก็ยิงปืนใหญ่ใส่เราข้างล่าง ก็เลยต้องขึ้นมาเก็บมันข้างบนก่อน ก็มารูนี้ก่อนนะครับ นี่ครับเห็นกิโยตินไหมครับวิ่งไปเลยนะครับ ถ้าวิ่งไปเลยจะไม่เป็นไรครับอันนี้มีศัตรูซ่อนอยู่ ในนี้ก็จะศัตรูเพียบเลย เดินเป็นขบวนพาเหรดเลย นุ่น เราสามารถล่อพวกนี้ให้โดนกิโยตินฟันได้นะครับ โดนบ้างไหมไม่โดน นี่คือเสียงหมาข้างล่างนะครับ ใจเย็นๆครับมันอยู่กันเยอะ เดี๋ยวผีถุงตัวเดียว ไม่ drop อะไรให้เลย นี่ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับกลับไปทางเดิม กลับไปทางสะพานเมื่อกี้ไอ้นี่วิ่งไปเลยนะครับ อย่าลืมนะครับกิโยติน ถ้าเดินธรรมดานี่เรียบร้อยนะครับเลือดลดประมาณเกินครึ่งหลอดนะครับ ตรงนี้ก็จะมีโอ้นี่ไงผมลืม อย่าลืมตรงนี้นะครับ ลงไปข้างล่างนี่จะเจอหนูเต็มเลย เป็นห้องหนูอีกแล้ว ตัวหนึ่ง แล้วก็พอจัดการหนูหมดแล้วมาทางนี้นะครับ ที่มันเป็น อันนี้ครับ เรียกไม่ถูก ที่มันเป็นอย่างเงี้ย หลุมศพขึ้นมา ในซอกนี้จะมีตัวจัมป์สแกร์ อยู่ในโรง สองฝั่งเลย จะเก็บไม่เก็บก็ได้ ถ้าไม่ไปใกล้ๆมันก็ไม่ออกมาครับ อันนี้ก็คือสะพานข้างบนนะครับ ที่มีตัวยิงปืนใหญ่ ถ้าเรามาข้างล่างก่อน เมื่อกี้ก็จะโดนลุมยิงด้วยปืนใหญ่ ในนี้ก็เยอะครับ ระวังดีๆ มีซ่อนอยู่เนียนๆตัวหนึ่งตรงนี้ ค่อยเก็บครับ ทีละตัว การพี่อ้วน ก็ไอตัวนี้ ตัวนี้ด้วย เปิดหีบอันนี้ครับ จะมี Extract Arcane Haste ของสำคัญเลย ผมเรียกชื่อผิดใช่ไหม Workshop Haste Extractor ก็วิ่งกลับไปครับ ข้างบนเราเคลียร์หมดแล้วนะครับ ผ่านห้องหนูที่เราโดดลงมาเมื่อกี้ เข้ารูนี้ก็จะไปเจอ บันไดตอนต้นด่าน ตอนต้นรู ขึ้นมาอีกรอบ เมื่อกี้เราไปฝั่งที่มีบันไดที่มันมีผีถุงนะครับ ก็คือฝั่งนี้ คราวนี้เราไปฝั่งนี้ จะไปโผล่ อีกห้องนึงครับ ห้องที่ตอนอีกห้องนึงมันเข้ามาไม่ได้ครับ มันจะมีสมบัติอยู่ รู้สึกมัน จริงมันต้องมีไอ้แมงป่องอยู่ไม่ใช่เหรอ ไม่มีก็ไม่เป็นไร ก็จะมาเปิดเป็น shortcut ตรงห้องนี้ครับ ที่ตอนแรกเราเข้าจากฝั่งนู้นไม่ได้ โอเค เคลียร์หมดเรียบร้อยนะครับ layer 2 เหลือแต่บอส เมื่อกี้เราไปผจญภัยมาในทางฝั่งขวานี่นะครับ เคลียร์หมดแล้ว คราวนี้ก็ยิงตรงเข้าห้องบอสอย่างเดียว เป็นบอส ยักษ์แมลงเพลี้ย มันจะอยู่ด้านขวา เอาก่อนเลย อู้ เดี๋ยว โอ้ เดี๋ยวนะ จังหวะไม่ค่อยดี โอ้ โอ้โห ถีบโคตรแรง โอ้ย อย่ายากสิ บอกคนอื่นไว้ว่าง่าย โอ้ยยังโดนอีก ก็จริงๆไม่ยากขนาดนี้นะครับ แต่ว่าผมเล่นประมาทไปนิดนึง ก็จุดตะเกียงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก่อนจะไป layer 3นะครับ เดี๋ยวจะกลับไปเตรียมตัวที่ Hunter Dream กันก่อนนะครับ ได้ Blood Echo มาพอสมควร แล้วก็จะมาซ่อมอาวุธด้วย